นึกอยากกินสุกี้ผักหลายๆพี่น้องเอ้ยเข้าสวนจักหน่อยก่อนวันนี้จะได้อะไรเบิ่งน้อใส่สุกี้นี่เลยพี่น้องผักบุ้งของป้า kwang นะคะผักบุ้งก็กระแด่งกระแด่งดอกพี่น้องเอ้ยต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไรแต่ว่าก็พอได้กินเนาะจ้ะเนาะเก็บไปจักกำสองกำมือจ้ะพี่น้องเล็มกินเรื่อยๆได้กินหลายอย่างแล้วนะคะเนี่ยผักบุ้งแปลงนี่ของป้า kwang เสร็จแล้วก็จะเก็บหอมไปสักสองสามต้นพี่น้องสุกี้ใส่หอมสดๆนี่อร่อยเนาะค่ะเนาะ นี่กุนช่ายพี่น้องจ้าขึ้นช่ายมีอยู่ต้นเดียวแต่ว่ากินได้ตลอดหกเจ็ดเดือนพี่น้องป้า kwang ก็จิริเอาแต่ใบมันค่ะเพราะว่าลำต้นมันรู้สึกว่าจะต้นแก่พี่น้องเอ้ยริเอาแต่ใบมันพอได้กลิ่นหอมเนาะค่ะเนาะสุกี้นี่ใส่ใบขึ้นช่ายนี่หอมอร่อยชื่นใจพี่น้องนี่ค่ะประมาณนี้ก็พอจ้ะ นี่เลยพระเอกของงานพี่น้องเอ้ยผักกาดขาวจ้าก็ยังใหญ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าใส่ในของเขาก็ไม่ใหญ่เท่าไรนะคะแต่ก็พอได้สุกี้หม้อหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยอยากกินคัก ผักกาดขาวต้นนี่ใหญ่ใหญ่อวบอวบพี่น้อง ป้า kwang ก็เอาแต่ใบแก่ๆมันออกไปเนาะค่ะเนาะเอาแต่ใส่ในมันก็ได้ประมาณนี้ค่ะ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนต้นมันหมดประโยชน์แล้วเราก็เอาไปทิ้งซะพี่น้องถอนซะมันจะได้ไม่กินอาหารของต้นอื่นมาตั้งหม้อกันเลยใช้เตาถ่านเด้อพี่น้องเอ้ยป้า kwang ใส่สุกี้นี่จะไม่เอาน้ำเยอะค่ะอยากได้น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะพี่น้องอันนี้ผักหั่นเสร็จเรียบร้อยล้างทำความสะอาดหมดแล้วได้ประมาณนี้เลยจ้าแม่ ส่วนเห็ดนี่จะเป็นเห็ดแชมปิญญองจะซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตพี่น้องเอ้ย พอน้ำเดือดป้า kwang ก็ใส่คนอร์ก่อนนะคะใส่ไปครึ่งก้อนเสร็จแล้วก็ใส่ไข่หนึ่งลูกจ้ะพี่น้องตีให้ไข่แตกจักหน่อยค่ะแล้วก็ใส่นี่เลย วุ้นเส้นแห้งพี่น้องวุ้นเส้นแห้งมันสุกง่ายนะคะเวลาเราใส่เข้าไปในน้ำเดือดๆแป๊บเดียวก็สุกพี่น้องจ๋าแล้วป้า kwang ก็ใส่ปลาหมึกแล้วก็ใส่กุ้งจ้ะ บางคนบอกว่าป้า kwang ทำอาหารทำไมไม่ใส่อันนู้นไม่ใส่อันนี้ป้า kwang อยู่ต่างแดนเด้อพี่น้องเอ้ยอาหารทุกอย่างอุปกรณ์ก็ไม่ค่อยครบดอกค่ะเอาที่หาได้เอาที่เรามีเอาที่เราอยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะป้า kwang ก็ใส่ผักลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้าเข้ากันต้มสักหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋าให้ผักมันเปื่อยๆจักหน่อยจ้ะ แม่เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ยกินคนเดียวได้อจ้ะนี่ นี่เดือดบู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 ดวุ้นเส้นก็สุกแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเรามาใส่ต้นขึ้นช่ายแล้วก็ใส่หอมกันทีหลังจ้ะมันจะได้กลิ่นหอมหอม เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อมาปรุงรสทีหลังเด้อพี่น้องเด้อใส่น้ำสุกี้ลงไปแซ่บๆนัวๆมาเด้อ